Get ready with me แต่วันนี้จะเป็น Get ready with me สำหรับการไปทำบัตรประชาชนใหม่นะคะทุกคน เขาบอกว่าเบลหน้าไม่เหมือนในบัตรค่ะทุกคน
นี่บัตรประชาชนหัวแดงนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเบลก็จะกลับมาทำ Get ready with me แต่วันนี้จะเป็น Get ready with me สำหรับการไปทำบัตรประชาชนใหม่นะคะทุกคนก็คือเบลอะต้องทำบัตรประชาชนใหม่แล้วนะคะ ก็โตขึ้นมากแล้ว ก็บัตรประชาชนที่เบลทำตอนนั้นก็คือทำตั้งแต่อายุแบบ15ทุกคน8ปีได้แล้ว 7-8 ปีได้แล้วอะก็คือแบบโอ้โหนานมาก ก็คือแบบเอาไปยื่นที่ไหนก็คือคิดว่าคนละคนกันหมดเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็เลยจะแบบว่ามาลองทำลุคไป เขาเรียกว่าอะไรไปทำบัตรประชาชน ซึ่งตื่นเต้นมาก แล้วแบบไหนจะเรื่องชุดอีกอะมันแบบเป็นอะไรที่แบบว่าต้องจริงจัง คือเบลรู้สึกว่าอยากถ่ายออกมาแล้วดูแบบไปเที่ยวก็คือแบบคนตรวจบัตรต้องจำหน้าได้ คือเบลมีปัญหาเรื่องเอาบัตรเข้าแบบสถานที่บันเทิงนะคะ ก็คือยากมาก ซึ่งเบลเคยไปเข้าที่เกาหลี เขาบอกเบลหน้าไม่เหมือนในบัตรค่ะทุกคน เบลต้องโชว์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตทั้งบัตรประชาชน บัตรนักเรียน Facebook อีเมล เพราะว่าเขาบอกว่าหน้าไม่เหมือนตัวจริง ก็คือแบบว่างงมาก รู้จัก makeup ไหมคะ ตอน 15 ฉันยังแต่งหน้าไม่เป็นเลย เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าด้วยการใส่คอนแทคก่อน จะเลือกคอนแทคที่แบบว่าที่แบบมีลายหน่อยอ่ะ ไม่ได้ธรรมชาติมาก เพราะว่าน่าจะได้แบบออกมาแบบจึ้งๆ fierce fierce นะคะ ใช้เป็นคอนแทคอันนี้ ชอบมากเลยรุ่นเนี้ย ก็เป็นคอนแทคของเกาหลีนะคะ เริ่มเลย เบลคิดอยู่ว่าเบลจะใส่ชุดประมาณแบบสีดำคอวีแบบหมายถึงว่าเห็นคอเยอะหน่อยคือจริงๆตอนเนี้ยเบลตื่นสายอะชอบตื่นก่อนเวลาใช่ปะแล้วก็งัวเงียแล้วก็หลับต่อ พอหลับต่อตื่นตรงเวลาก็งัวเงียใหม่ เสร็จแล้วโอเค เดี๋ยวใส่คอนแทคแล้วเดี๋ยวขอบำรุงครีมก่อนแล้วก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะทุกคน โอเคแล้วก็ทาครีมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลงกันแดดเรียบร้อยก็ลงรองพื้น ใช้ตัวเดิมนะคะ ยิปแซง ก็ไปดูหลายๆคลิปก็จะเห็นว่าเบลใช้ตัวนี้ตลอดเลยนะ ต้องรีบลงรองพื้นหน่อยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ คือเบลจองไว้ 11 โมง คือแบบบัตรต้องปังอะบอกเลยคือแบบเวลายื่นให้งานที่ไหนก็จะแบบ เหมือนตัวจริงนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่าตอนแรกอะเบลทำบัตรประชาชนหายเว้ยทุกคน มันก็เลยเป็นเหตุที่ต้องทำเร็วขึ้น แล้วทีนี้ก็แบบจองคิวทำใช่ปะ แล้วเบลก็เจอบัตรประชาชนใช่ปะ แต่ไหนๆมันก็จะหมดปีนี้อยู่แล้วอะก็เลยแบบก็ไปทำเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เหตุเกิดจากบัตรประชาชนหายนะคะ แต่แบบคนเกาหลีเขาทำบัตรประชาชนแบบโอ้โหปังมาก อยากให้แบบมีคนรีทัชอย่างนั้นอะที่ไทยอะมันแบบมันจึ้งมากเพื่อนเบลไปถ่ายมาแบบ สวยมาก เกาหลีเกาใจสุดอะไรสุด โอเค โบกคอนซีลเลอร์ไปอย่างรวดเร็วนะคะ พยายามจะแต่งให้เร็วที่สุด เพราะว่าสายแล้วนะคะ แต่ก็คิดลุคไว้แล้วว่าจะแต่งแบบ น้ำตาลน้ำตาลแบบปากแดงนิดนึง แบบแต่งเยอะนิดนึงอะเพราะว่าเวลาถ่ายออกมาใช่ปะมันจะดูจืดเว้ยทุกคนไอเรื่องแต่งมาดูจืดมันใช้ไม่ได้กับบัตรไอ้นี่นะเว้ยทุกคน บัตรใบขับขี่อะเบลเคยแบบเอ้ยมันจะดูจืดเหมือนบัตรประชาชนแน่เลยเบลก็ปากแดงมาเลยจ้าโอ้โหถ่ายออกมาก็คือเป็นแม่มดหนึ่งแบบแม่มดจริงมันใช้ไม่ได้กับใบขับขี่นะคะ จริงๆเป็นคนที่แต่งหน้าค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมแทบจะตลอดอะ ก็ไหนจะเปลี่ยนสีลิปแก้ม การทาตาอะไรอย่างเงี้ย แก้มเราจะวันนี้เราจะออกแต่งแดงๆหน่อย อันนี้เป็นของทาร์ตเป็นลุคโทนแดงแบบ แดงตุ่นๆ ไม่ได้แดงแบบแป๊ดอะไรอย่างเงี้ย มันแดงจริงแหละ ไม่เป็นไรปัดไปก่อน เดี๋ยวมันอ่อนไม่อ่อนไม่รู้แต่ว่าถ่ายมาน่าจะไม่เข้ม ก็คือเข้าไปข้างใน ก็คืองงกันหมดแต่งอะไรขนาดนั้นคะคุณน้อง โอเค แดงมาก ไม่เป็นไรเติมตาไปเดี๋ยวมันก็ดูคือกันแหละ โอเค ยังไงก็ใช้พาเลตเดิมที่เคยแต่งอะแต่ใช้เบจชมพูอันนี้ ก็หนูก็แต่งเหมือนปกติว่ะ ก็คือเดิม ใช้สีน้ำตาลนี้นะ เข้มขึ้นมาหน่อย คัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลนะฮะ เยอะไปก่อนเดี๋ยวมันอ่อนเองแหละ เราก็ใช้สีน้ำตาลทำให้ตาโตขึ้นสองอันนี้ ก็จิ้มจิ้มสองอัน นี่ทาตรงนี้ด้วยนิดนึง วิงสักหน่อย <coughs> โอ้ยเสียงแหบแม่ วิงนิดนึงนะ เนี่ยใช้สีวิง เพราะคนชอบใช้ตลับเดียว เพราะว่า ขี้เกียจ แล้วก็ dolly eye เล็กๆ เพิ่มความเกาหลีก็คือเห็นรูปบัตรก็งงว่าเป็นคนเกาหลีหรือคนไทย จะได้แบบไม่โดนกาดที่เกาหลีบอกว่าเอ่ยเขาไม่ได้นะครับ หน้าไม่เหมือน ใช้อายไลเนอร์ของ วันนี้ใช้ของ Canmake เพราะหัวมันเขียนง่ายดี เรียบร้อยได้ขนตา เหมือนเมื่อกี้จะมีเขาเรียกว่าอะไรวะขนตาเข้าตา ทุกคนต้องระวังนะถ้าเข้าตามันก็จะเคือง ปัดมาสคาร่าอย่างรวดเร็วนะฮะ ช่วงนี้เราเปลี่ยนวิธีเขียนคิ้วไปใช้อายแชโดว์เขียนคิ้วใช้เป็นสีนี้ผสมสีนี้เพราะว่าไม่รู้แฮะมันดูเข้ากับสีผมมากกว่า ปัดขนคิ้วหน่อย เรียบร้อยแล้วก็ทาแป้ง นี่ กรอบหน้านิดนึงไหม มันต้องดังนิดนึงอะวันเนี้ย แต่มาไม่มีพอแหละพอใจ ทาปากโอเคเดี๋ยวทาปากให้ดูนะทุกคนไปเอาลิปก่อน โอเคค่ะทุกคนเบล เปลี่ยนชุดมาด้วยนะคะดูทรงแล้วว่าน่าจะต้องรีบใช้ลิปแบบแดง ทาข้างใน แดงไปปะวะ อันนี้ลิปของ Perfect Daily นะคะ บอกไว้ อันนี้เป็นของ Hera ตอนนี้เบลชอบลิปนี้มากแบบมันเป็นลิปกลอสทาแล้วมันก็จะปากดูจมูกขึ้น เรียบร้อย ดูเวลาสิ ยังพอมีเวลานิดนึงขอสั่ง Starbucks หน่อยละกันเพราะว่าตื่นเช้ามาก ระหว่างสั่ง Starbucks ก็เดี๋ยวจะมาทำผม เรียบร้อยจ้ะทำผมนะจ๊ะคือเบลไม่ได้อยากได้ผมลอนอะแบบอยากได้แค่แบบข้างหน้าเป็นปอย แม่โทรมาแล้วแม่ตาม ฮัลโหล โอเคต้องรีบแล้วแหละ ทาครีมก่อน คือทุกคนอันนี้เบลสงสัยมากเลยทุกคนลองบอกหน่อยดิว่าบัตรประชาชนมันต้องทำแถวบ้านทะเบียนบ้านตัวเองเหรอหรือว่ามันทำที่ไหนก็ได้คือเบลรู้สึกมันทำที่ไหนก็ได้เว้ยแต่แม่เบลบอกว่ามันต้องทำแบบแถวบ้านเท่านั้นบ้านสำเนาทะเบียนบ้านหรอ ทุกคนลองช่วยคอมเมนต์มาหน่อยเบลไม่รู้จริงๆอันเนี้ยเบลก็เลยต้องขับรถแบบโคตรจะไกล ไปแถวบ้าน แม่โทรมาอีกแล้ว ค่ะทุกคนมันไม่ทันแล้วมันต้องออกไปแล้วเบลก็คือเบลอาจจะแบบม้วนแค่ข้างหน้านะคะเพราะว่าให้มันดูแบบ เกาหลีเกาหลีนิดนึงแต่จริงๆก็คือที่ไม่ทำทั้งหัวเพราะว่า ไม่ทันแล้วนะคะสังเกตว่าแม่โทรตามดิฉันหลายรอบโคตรโอเค เกาหลีปะ บอกเขารีทัชแก้มให้หน่อยได้ไหม <laughs> โอเค เชื่อปะเวลาทำไอ้นี่ใช่ปะเขาก็จะแบบให้แบบเอาผมไปด้านหลังนะคะ ผมไปด้านหลัง แล้วก็ให้ทำหน้า ถ้าเราสวมบัตรประชาชน <laughs> ได้ปะได้แหละ ให้ดูทั้งตัวนะคะ ก็คือใส่คอวีเสื้อแขนยาว สีดำนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะทำให้เราดูขาวแล้วก็คอเรายาว เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนคอสั้นนะทุกคน โอเค พร้อมฉีดน้ำหอมก่อน โอ้ยตื่นเต้นอะ โอเค ไป โอเค พร้อมออกจากบ้านแล้ว bye bye โบลา โบลา เด็กอ้วน เด็กอ้วน bye bye อ้าว โทจัง โทจัง bye bye ครับ ไปทำบัตรประชาชนก่อนนะ โอเคค่ะทุกคนกำลังจะเดินทางไปทำบัตรประชาชนแล้วนะคะ คือแบบมันไกลมากเลยเว้ย ไปบางแคจากรังสิต โอเค1ชั่วโมงกรุบๆนะคะทุกคนไว้ว่าเดี๋ยวเบลขอขับรถแล้วก็ต้องรีบไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้น่าจะสายแล้วนะคะ โอเค เจอกัน ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ทำบัตรประชาชนแล้วนะคะ คือของเบลคือเป็นบัตรหาย แม่กรอกให้หมดแล้วนะคะทุกคน คือแม่เบลทำแทนทุกอย่างแล้วนะคะ <laughs> สบายค่ะ ตอนนี้ก็รอคิวนะคะ เพราะว่าเบลจองผ่านแอปมาใช่ไหม แอปอะไรนะ GMAQ นะคะ แม่จองผ่านแอปมาให้ แล้วก็รอเข้าไป ถ่าย นี่บัตรประชาชนหัวแดงนะคะทุกคน <laughs> อย่างเฟี้ยวเลย เดี๋ยวก็รอได้คิวนะคะ ทุกคนเราทำเสร็จแล้ว คือหน้าเราแบบว่า เดี๋ยวทำหน้า หน้าน้องบวมมากเลยอ่ะ ไม่เหมือนบัตรใบขับขี่ดูใบขับขี่ดูดิ โอ้โห โคเลเวอร์ แต่บัตรประชาชนก็คือไม่ว่าจะถ่ายกี่รอบ ก็ไม่สวย อุตส่าห์แต่งหน้าแต่เช้านะคะทุกคน หน้าไม่เหมือนตัวจริงอ่ะทุกคน ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะ ลงมาเปลี่ยนสำเนาทะเบียนบ้านด้วยนะคะทุกคน ก็คือนั่นแหละเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวไปกินข้าว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยว่าแบบไอ้นี่เขาถามอะไรบ้าง เขาถามแบบ ตลกมากเลยอะแต่เดี๋ยวตอนไปเล่าตอนกินข้าวนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารนะคะมากินข้าว นี่คือข้าวเช้าของเบลนะคะทุกคน คือตอนที่ไปแจ้งบัตรหายใช่ปะเขาก็จะถามว่าหายที่ไหน หายวันไหน แบบว่าถ้าใครทำบัตรหายก็ต้องแบบแจ้งเขาประมาณนั้น แล้วเขาก็ถามว่าไม่รู้ว่าเขาถามหนูว่าทำอะไรมากับหน้าบ้าง <laughs> เบลก็บอกแค่ว่าเบลทำจมูก แล้วเขาถามว่าแบบได้ทำปากไหมคะ เบลก็บอกว่าไม่ได้ทำปาก แค่ฉีดปากเฉยๆ หรือว่าแบบว่าหน้าเบลน่าจะเปลี่ยนเยอะจากตอนเด็กอะแบบว่ามันจะมีใบที่แบบว่าเปรียบเทียบบัตรเก่ากับแบบบัตรใหม่อะไรเงี้ยเบลรู้สึกว่าบัตรใหม่แบบถ่ายมาไม่ได้แบบ ประทับใจเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยก็ยังดูเหมือนตัวจริงมากกว่าอันเก่านะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะกินข้าว ค่ะทุกคนก็จบไปแล้วกับการไปทำบัตรประชาชนของเบลนะคะ ก็ รู้สึกไม่สวยเท่าไหร่ รู้สึกว่าตัวจริงสวยกว่า <laughs> แต่ก็ดีกว่าตอนเด็กอะเนาะ ก็เขาก็คงจะแบบนี่ก็ตัวจริงแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็น่าจะดูออกอยู่ว่าตัวจริงแหละมั้ง ก็เป็นว่าจบแล้วนะคะ กับการทำบัตรประชาชนในรอบ8ปีนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย